สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาจับตุ๊กแกกันครับเอื้ออาทร7/1เราดูสิครับว่าตุ๊กแกจะใหญ่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสู่หมู่บ้าน7/1นะครับต่อให้ฝนตกหนักแค่ไหนเราก็มาครับถ้าเกิดมีเหตุนะครับ ครับ ตอนนี้เรามาถึงที่เกิดเหตุแล้วครับผม มาดูกันครับผมว่า ตุ๊กแก ครับจับตุ๊กแกครับผม เอาเลยเอาเลย ลงล่างแล้วลงล่างแล้ว
มันลงไปอันนั้นมันเป็นห้อง
ไปครับ จบภารกิจครับตาแก่
พี่เอาไหมเอาไหม
โอเคครับ มา จากน้องตะแกสู่คืนธรรมชาติครับ จิ๊บจิ๊บ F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  นะครับ สุดท้ายเราก็ได้มา ตอนนี้เราได้จบภารกิจนะครับในการจับตะแกนะครับผม เดือดร้อนที่ไหนพวกผมไปถึงที่นั่นครับ
ใช่ครับ